คนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ก็มาพบกับแม่หมอโซนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปราย 2 สัปดาห์นะคะ 1-15 มกราคมนะคะ มาดูกันในเรื่องความรักความรักล้วนๆเลยนะคะ ของคนโสด คนที่สถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคนคบแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำแบบราศีไปซะนานนะคะ ไม่ค่อยว่างอะค่ะ เดี๋ยวปีใหม่แล้วรอลองมาดูกันใหม่นะคะ ใครมีข้อคิดเห็นแนะนำอย่างไรก็แจ้งแม่หมอโซได้นะคะ ทีนี้เอาล่ะ เราเริ่มจากคนโสดก่อนดีไหมคะ ของมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุลมดูแบบลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ตะวันตกได้นะคะ คนโสดจะได้เป็นอย่างไร Keep an open mind นะคะ เปิดใจให้กว้างนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย คนธาตุลมนะอาจจะมีสเปคหนึ่งหนึ่งนะคะ มักจะชอบผู้หญิงแบบนี้ มักจะชอบผู้ชายแบบนี้นะคะ มี pattern ของคุณนะคะ แต่เขาบอกว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราเปิดใจให้กว้างนะคะ soulmate เนี่ยเขาอาจจะมาเหนือเมฆอะค่ะ อันเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่าไม่เหมือนกับอาจจะแบบแตกต่างไปจากสเปค หรือว่ากรอบที่คุณตั้งเอาไว้นะคะ มาเหนือเมฆอย่างไม่คาดคิดก็ได้ มี good surprise อะไรดีๆ รออยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น keyword ก็คือ keep an open mind ก็คือเปิดใจให้กว้างนะคะ ทีนี้ดูไพ่ของเราบ้างนะคะ The Death <laughs> ได้ไพ่ Death ขึ้นมาเลย 9 ถ้วย King of Swords 5 ไม้นะคะ โอเค ทีมมิถุนเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับคนพิจิกปะคะ แม่หมอ call out คุณเพราะแม่หมอเห็นไพ่ของคุณนะคะ anyway แต่อันนี้ก็จะเป็นของคนธาตุลมนะคะ คนโสดเนี่ยเขาบอกว่า เหมือนกับว่าเราเพิ่งจะ Death เนี่ยมันปรากฏขึ้นเป็นใบแรกนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้ อาจจะเพิ่งเป็นโสดมาหรือจบความสัมพันธ์อะไรมาหรือที่ผ่านมานะคะ คุณอยู่ในช่วงปรากฏการณ์ของการตกผลึกทางความคิด การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ Death มันยังบ่งบอกถึงถ้า in general อะมันบ่งบอกถึงความ คล้ายๆกับถ้าคุณเป็นคนโสดเหรอ มันเหมือนความเครียดความกังวลความหมกมุ่นความ obsess อะไรบางอย่างกับใครบางอย่างในอดีต ใครบางคนเรื่องบางเรื่องในอดีตอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้มันมีไพ่อันนี้ขึ้นมานะคะ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย จริงๆไพ่เก้าถ้วยก็ถือว่าเป็นคนโสดด้วยเหมือนกันนะคะ มีไพ่ราชาไม้ มีไพ่ห้าไม้แบบนี้นะคะ สถานการณ์โดยรวมอ่ะ เดี๋ยวนะ แสงมันสะท้อนนะ มันเหมือนกับบอกว่าเราสับสน เรา เราสับสนแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่แน่ใจนะคะ คือจริงๆอ่ะคุณก็อาจจะมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาอยู่แล้ว อยู่รอบๆตัวคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด แต่สถานภาพคือเหมือนกับว่าเราอ่ะอาจจะยังไม่ตัดสินใจหรือเปล่าคะ มีโอเค 8 ดาบ 9 ดาบ เหมือนเราแบบว่าเราตัดสินใจไม่ได้หรือแบบว่าไม่รู้ว่าจะแบบจะครองตัวเป็นโสดดีหรือจะเลือกใครดีต่างๆแบบนี้แต่ไพ่เนี่ยมันก็เห็นว่าจริงคุณอาจจะมีคนวนเวียนวนเวียนอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ โอเคขึ้นในตำแหน่งเราเนาะอันเนี้ย เหมือนมีคนจริงๆอ่ะเหมือนมีคนจีบเราอยู่อ่ะ อาจจะมีคนจีบเราอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็คนที่จีบเก่งนะพูดเก่งนะคะแต่ว่าเขา แม่หมอรู้สึกว่าคุณไม่เปิดใจให้เขาไงไม่รู้อะค่ะเนี่ยมันเหมือนไพ่ keep an open mind นะคะหรืออาจจะคุยด้วยเพราะไม่เปิดใจเนี่ยเพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่า อีตานี่หรือคนคนนี้นะคะหรือผู้หญิงก็ได้นะถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูเนี่ย ปากไม่ค่อยดี ไม่ใช่ปากไม่ค่อยดีเหมือนความคิดเห็นหรือบางทีเขาเป็นคนตรงตรงพูดอะไรแบบตรงตรงแบบเนี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยถูกสเปคนะแต่เชื่อเถอะว่าจริงๆมันก็มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะคนโสดเหมือนคุณก็รู้สึก attract รู้สึกดึงดูด ใจกับเขายังไงไม่รู้นะคะแต่มันคล้ายๆแบบได้คุยกันบ่อยหรือว่ามันได้โต้ตอบกันบ่อยนะคะมันก็จะมีคล้ายๆคนแบบ เหมือนปะทะคารมกันแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะสถานการณ์มันก็เลยบอกว่าโอเคอาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจหรือมีอะไรชัดเจนแน่นอนนะคะแต่มันก็มีความหลงไหลบางอย่างด้วยเหมือนกันนะคะคิดว่าใน2สัปดาห์นี้มันอาจจะ continue การพูดคุย กันไปก่อนแบบนี้เห็นไพ่ยังแบบ สบายๆยังไม่ต้องรีบเลือกอะไรแบบนี้อยู่อะค่ะเนาะมีไพ่คนโสดอยู่เนาะเอาล่ะใครเลือกกองนี้เป็นคนโสดทีมมิถุนนะ มาเล่าให้แม่หมอฟังด้วยนะคะโอเค เหมือนคุณกลุ้มใจด้วยว่าคะว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันก็ไม่ได้จะอะไรนะแต่ทำไมมันชอบนึกถึงเขาแบบนี้ไหมคะ <laughs> นี่คนไม่ชัดเจนนะคะคนไม่ชัดเจนคุณได้ไพ่อันนี้นะสถานะชัดไม่ชัดเจนงงปล่อยเบลอ you deserve love นะคะคุณสมควรที่จะได้รับความรักนะคะ you are lovable ไพ่ใบนี้ชอบขึ้นมาบ่อยๆสำหรับคนที่เหมือนกับว่าเขาเตือนเราให้เรารู้จักเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองให้พาตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่เราสมควรจะได้รับแล้วก็เอาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่เราโดนเอาเปรียบเราโดน abuse นะคะเนี่ยสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็รู้สึกหนักใจนะรู้สึกว่าเหนื่อยคุยไปความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้านะได้7เหรียญ ได้8เหรียญด้วยประเด็นปัญหาก็คือว่าเราอินเราชอบคนนี้มาอ๋อได้ นี่คุยไม่ชัดเจนจริงๆนะไพ่ก็เรียงตัวกันมาเลย7 8 9เหรียญโอ้ FYI แม่หมอเนี่ย ก็สับไพ่ ตลอดนะคะ เรียงไพ่ตลอดสับใหม่ตลอดคุณได้เรียงเป็นแฮตทริกเลยอะ7 8 9นะคะคุณอาจจะคุยกับคนคุยอะคือคุณก็เป็นคนโสดแต่คุณมีคนคุยแต่มันคุยไม่เปิดเผยหรืออาจจะเป็นลักษณะว่า ก็เป็นเพื่อนๆกันนะคะก็เป็นเพื่อนๆกันแต่ว่าคุยมาแล้วคุยแล้วมันไม่ไปไหนมาไหนนะคะมันไม่มีชัดเจนนะคะ Page of Wands นะคะคือคุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินหรือคนธาตุไฟก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนู พฤษภ กันมังกรนะคะ คือคนคนนี้เขามองว่าเราอ่ะเขามั่นใจในเสน่ห์ของเขามากค่ะเขาก็มองว่าเราเนี่ย จะชอบเขาจะคล้ายๆกับว่าเป็นของตายเพราะเขามองเห็นว่าเราอาจจะมี คล้ายๆกับว่ามีใจให้นะคะมีใจให้อยู่แล้วล่ะฉันจะทำยังไงฉันจะคุยยังไงก็ได้นะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันลงมาแล้วเนี่ยคุยกันไปไพ่3-4ใบเนี่ยของคุณนะมันยังไม่เห็นไพ่ของการที่จะได้มีความชัดเจนหรือตกลงในการได้คบกันนะคะคือมันเป็นลักษณะคุยกันไปแล้วพอหยุดแล้วหยุดคุย ไปช่วงหนึ่งนะมันก็จะเฟดไปนะคะแม่หมอคิดว่านะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ มันยังไม่เห็นแนวทางในการพัฒนานะคะยังไม่เห็นแนวทางในการพัฒนานะอันที่หนึ่งนะจะเป็นด้วยตัวเขาเองนะคะด้วยนิสัยของเขาเองที่แบบก็ คล้ายๆกับว่ายังไม่พร้อมด้วยกับอีกอันนึงเห็นเคสที่ประมาณว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีงานอ่ะเขาเหมือนไปถ้าเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างทำอยู่อะค่ะเขากำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างเรียนอยู่อะไรแบบนี้อยู่เขาอยากจะโฟกัสกับตรงนั้นนะคะบางคนอาจจะชอบเพื่อน ในวงหรือเปล่าคะหรือว่าเพื่อนที่เราไปเรียนแล้วเราไปรู้จักกันอะไรประมาณนี้มันอาจจะได้คุยกิ๊กกักอะไรกันบางอย่างแต่ว่าเราว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะ ที่จะแบบว่าทุ่มเทหรือเกิด ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นนะคะบางรายเนี่ยก็เฟดกันไปแล้วเฟดกันไปแล้วกลายเป็นแค่คนรู้จัก เดินผ่านหน้าไปก็รู้ว่าจากแต่ไม่มีการคุยถามว่าจะได้กลับมาคุยไหมคะแม่หมอก็เรียนตามตรงไม่ได้จะทำร้ายจิตใจเพื่อนๆก็คือว่าแม่หมอว่ามันห่างกันไปแล้วอะค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเฟดไปแล้วอะนะคะสู้ๆนะ ย้ำเตือนกับตัวเองนะคะ you deserve love เราสมควรที่จะได้รับความรักอะอยู่ตรงนี้มันไม่มีความรักเราก็ไปดีกว่านะคะจริงๆไพ่ก็ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับคุณนะคะ9เหรียญเนี่ยไปกับเพื่อนนะคะไปสังสรรค์ไป ดื่มกินไปอยู่ในบรรยากาศที่ดี คุณก็มีความสุข happy นะคะ ถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณ happy แต่ถ้าคุณมีใครแล้วมันแบบมันถ่วงชีวิตเราเหลือเกินนะ ถอยถอยออกมาก็จะดี กว่าหรือเปล่าคะ นี้มากรณีของคนที่คบใครอยู่แล้วนะคะ มีแฟนแล้ว ผมมีแฟนแล้วตกใจได้ separation แยกห่างกันนะคะ separation แปลว่าการห่างกัน การเลิกกัน การห่างกันชั่วคราวแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรา ดูไพ่ทาโร่ก่อน separation ราชาถ้วย ราชาเหรียญ Wheel of Fortune หกถ้วยกลับหัว ธาตุลมเนี่ยวนเวียนกับคนเก่าๆ อดีตคนเก่า หรือจริงๆ เป็นคนที่อายุห่างกันแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ต้องเรียนใครมีแฟนมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็มันไม่ใช่เคสของคุณนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล ถ้ามาฟังเล่นๆนะ ไพ่มันบอกอย่างนี้ค่ะ คนธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ คือไพ่เนี่ยมันอาจจะบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของคุณ คือคู่ของคุณแฟนของคุณอาจจะต้องย้ายกลับในบ้านของเขาอะย้ายกลับไปบ้านของเขา จังหวัดของเขา พื้นที่ของเขา บ้านเกิดของเขาแบบนี้ก็ได้ มันเป็นตัวแปรนะคะ มันย้อนกลับไปนะคะ ด้วยเหตุผลในเรื่องของ การเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือการงานนะคะ ไพ่มันเลยขึ้น separation คือการแยกกันนะคะ ในขณะเดียวกันคู่ของใครใครที่ความสัมพันธ์แบบ ว่าไม่ค่อยที่จะดีอยู่แล้วนะคะ จริงๆเหมือนคุณห่างกันไปพักหนึ่งหรือเปล่าคะ ไพ่เหมือนห่างกันไปพักหนึ่งแล้วมันมีเหมือนมีวนกลับมา แต่การวนกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอเห็นว่าไพ่มันยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะคะวนกลับมาแล้วมันยังได้ไพ่ราชาถ้วยอ่ะ ราชาถ้วยก็คือ เขาก็ดีกับคุณนะคะ take care ดูแล take care ดูแลจัดหาสรรหาอะไรต่างๆให้อะค่ะ ราชาถ้วย ราชาเหรียญแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ คือมันมีเกณฑ์ที่ไอภาวะตอนนี้นะคะ มันก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปได้นะคะเหมือนพฤติกรรมมันยังคล้ายๆกับว่ายังไม่นิ่ง มันยังผันผวน มันยังมีการ แปรปรวนได้อีกนะคะ ถ้าแล้วก็ อันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าถ้ามีปัญหากันอยู่นะ เหมือนเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ต่างๆเนี่ยก็อาจจะวนกลับมาได้หรือประเด็นเนี่ยประเด็นคือความโลเลของเขา ความไม่ตัดสินใจ ความเอาแน่เอานอน บางครั้งเขาก็มีสเปซกับเราอะเหมือนคบๆไปแล้วมันก็ดีนะ ดูดีทุกอย่าง แต่คุณก็จะมีช่วงที่รู้สึกว่าเขามีกำแพงยังไงไม่รู้ เหมือนกับว่าเขามีกำแพง เขาทำตัวเหมือนไม่ได้มีเราอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เรื่องแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าห่าง มีเส้นว่างมีเส้นห่างจากเขาอะค่ะเนาะซึ่งแม่หมอคิดว่ามันเป็นปัญหาที่คนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานี้ในการ work ปัญหาร่วมกันนะคะ เหมือนว่าเราต้องเรียนรู้นิสัยเขาอะเรียนรู้นิสัยคู่เขาคู่เนี่ยว่าเขาเป็นอย่างไร บางครั้งเขาต้องการมีโลกส่วนตัว อย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเลิกกันหรอกแต่ปัญหาเดิมๆหรือปัญหาที่เขามี space เนี่ยนะคะเขามี space เขาหลบไปในโลกของเขาจริงๆนะคะแม่หมอคิดว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจกับคนคนนี้สักหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าไปจู้จี้จุกจิกกับเขามากเกินไปนะคะ6เหรียญกลับหัวนะคะ ลองดูสิว่าเขาชอบอะไรนะคะ เขาชอบอะไรลองทำเรื่องเดิมๆ เมื่อก่อนนะ สมมุติเมื่อก่อนอ๋อทุกวันศุกร์เราต้องไปเดทกัน เราชอบไปกินสเต็กที่นี่อะลองดูลองกลับมาบรรยากาศเดิมๆหวนกลับมาไหมมันเป็นการสร้างสีสันในความรักด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค ก็โชคดีนะคะสำหรับคนธาตุลมนะคะ ขอบคุณที่มาดู Soul Tarot ค่ะ